สวัสดีค่ะป้าผู้น้าผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะ
พอดีหนูอยากทราบเกี่ยวกับหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะว่ามีที่มามายังไง
คือหมู่บ้านของเราเป็น หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงคือเอา แนวคิดของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาดำเนินชีวิตในชุมชน ก็คือเราได้ทำหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ต่อมาพัฒนาชุมชน ได้นำงบประมาณมาสนับสนุน เมื่อปี 2562 ให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น แล้วก็เราก็ได้งบประมาณมาทำให้เป็นรูปธรรม แล้วก็มีกลุ่มอาชีพ เพิ่มขึ้น คืออาชีพหลักของเราคือทำนา พอว่างจากทำนาก็จะมีกลุ่มอาชีพคือกลุ่มทำขนมไทย กลุ่มทำเมลอน แล้วก็กลุ่มจักสาน สานคือยามว่าง
อืม
แล้วก็มีการผู้ปลูกพืชผักสวนครัว ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ แบ่งปันกันกิน แล้วถ้าเกิดเหลือกินก็พอขาย
ก็คือปลูกไว้ทานเองใช่ไหมคะอ๋อ
จ้ะ แล้วก็แบ่งปันกัน
ทีนี้อยากเห็นแล้วค่ะพาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้จ้ะ เชิญเลยจ้ะ
ไปค่ะงั้นเราไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะยาย
เออ
วันนี้หนูมาบ้านคุณยายอยากทราบว่าคุณยายมีแนวคิดการทำเกษตรจากอะไรเหรอคะ
การเกษตรเหรอ
ใช่ค่ะ
เกษตรพอเพียง
ยายเริ่มทำจากอะไรเหรอคะ
จะได้ไม่ต้องซื้อเขากิน ยายทำปลูกไว้กินเองในสวนครัวรั้วกินได้ เรียกว่าเราปลูกแล้วกินด้วย ขายด้วย
อืม
มันเหลือมากก็ขายไป เช้า เราก็ไปตลาด
อืม
ตลาดก็คือตลาดของเรานี่แหละ เราทำเองปลูกเองกินเองขายเอง
อืม
ใครมาซื้อ ยายก็ขาย ใครขอยายก็ให้ ทั้งซื้อทั้งขายทั้งให้
อืม อืม
แถมด้วยนะ ที่ให้นะคือขอ้งแถม
โอ ยายใจดีจังเลย
นี่ซื้อไปแล้ว1 กิโล แถมนี่ขีด2 ขีด ของแถมของแถม
อืม แล้วหนูเห็นว่ายายมีบ่อปลา มีพืชผักสวนครัวเยอะเลย ยายทำเองหมดเลยเหรอคะ
ก็เนี่ย วิชา ให้เขาขุด นะ ขุดแล้วก็เลี้ยงสิเอาปลามาเลี้ยงเลย
อืม
หัวคิดของสิริเทพ
แล้วมีคนช่วยยายกี่คนคะ มีเยอะไหม
ก็ยายก็ทำในครอบครัว4-5 คน
อืม
ก็ยายแจ๋ว พ่อเจ้าเขาแยกไป
อืม
ก็ยายก็อยู่ รวมแล้วก็5 คน พ่อยด้วย
อืม
เนี่ยยายก็หากินอย่างเงี้ยสวนเนี่ยมันเกิดมานาน พวกเจ้ายังไม่ได้เกิด ดีเทพก็ยังไม่ได้เกิด เกิดเฉพาะพวกยายกับแม่
อืม อืม
ก็มาอยู่ตรงนี้ก็เริ่ม ถือพลั่วถือจอบถือเสียมพอได้ที่วันเนี้ย ซื้อที่ได้วันเนี้ยฝึกนี้เตรียมเลย
อืม
ชี้จุดไว้ให้เลยทุกคนตรงนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม
อีตรงนั้นทำอย่างนั้น ที่ทำมาในเนี้ย ยายไม่เคยจ้างใครเลย
อืม
ทำด้วยชีวิตของยายในครอบครัว
ไม่จ้างเลยเหรอยาย
ไม่ได้จ้างเนี่ยไม่ได้จ้างใครเลยไม่ได้มีใครมาได้กินสตังค์ลูกนี้ได้
อ๋อ
ลูกนี้ของใหม่
ยายทำตามร9เหรอคะ
พ่อสมเด็จพ่อทำไว้ให้ดู
โอ
โอ้ท่านไปในสมัยก่อนวิทยุก็ไม่มีเนาะ
้
โทรทัศน์ก็ไม่มีแต่ว่าเราทำด้วยอะไร
อืม
หัวใจความรัก ปลูกผักปลูกพริกปลูกมะเขือนึกแล้วว่าเราจนเราไม่ได้รวย
อืม
ปลูกไว้เนี่ยเราต้องรวยสักวันหนึ่ง
พอมีพอกินอ่ะ
รวยอะไรอ่ะรวยไม่ต้องไปซื้อเขา จนเราจะเอาเงินไหนไปซื้อออกจากบ้านต้องใช้เงินละนี่วันนี้ยายยังไม่ได้ใช้อะไรเลย
อืมแล้วพืชผักสวนครัวยายยายใช้สารเคมีบ้างไหมคะ
ก็มันก็จะมีตอนเล็ก
อ่าพวกแมลงเหรอคะยาย
ๆมันขึ้นจากหลุมต้องเอา
อื
พอมีพืชผลแล้วยายกินทุกวันยายไม่ทำแล้ว
ม
มันติดฝักออกดอกนี่มันก็ไม่มากินแล้วมันเยอะเหมือนกันไอ้กำลังขึ้นจากหลุมเนี่ยมันจะเอา
อืม อ๋อก็ต้องคอยดูมันตลอดเลยใช่ไหมคะ
ปลูกข้าวโพดเนื้อกินใช่ใช่ต้องดู
แล้วหนูเห็นว่าบ้านยายมีต้นมะพร้าวเยอะเลยยายก็ปลูกเองเหรอคะ
มะพร้าวยายก็ปลูกอีกอ่ะ ใช้ทุกคนหัวคิดของยาย ยายก็ซื้อมะพร้าวเขามากินใช่ไหม ต้นนั้นไม่ได้ซื้อ
อืม
พูดสลับไปแล้ว ต้นนั้นน่ะหนึ่งไม่ได้ซื้อเลย กำนันเก่า แกก็เสียไปแล้ว
อืม
แกก็แจกบ้านละต้นละต้นละต้นแล้วบอกขอสักสองต้นได้ไหม
อืม
แกบอกไม่ได้หรอกเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้อ้าวไม่ได้แล้วก็ไม่เอา
อืม
ก็ทุกชีวิตเนี่ยก็ของก็ตายไปแล้วนั่นน่ะ
อืม
มะพร้าวก็ยังอยู่เลยนะ ดกด้วยนะมอดแมงก็ไม่กวน
อืม
นั่นน่ะมีอยู่ต้นนึงนะบอก
ยายปลูกผักเยอะขนาดนี้แล้วมีเมล็ดผักที่เก็บไว้บ้างหรือเปล่าคะ
เม เก็บไว้เยอะเลยยายไม่ไปซื้อแล้ว
อืม
ยายไม่ไปซื้อเพราะอะไร เก็บเองทำเองกินเองไม่ต้องไปลงทุนซื้อแล้ว
อืมดีจังเลย
ลงทุนที่ครั้งเดียว สิ่งไหนที่เราไม่มีซื้อมา
อืมแล้วมีคนมารับซื้อเมล็ดพันธุ์พืชอะไรแบบนี้บ้างไหม
ยังไม่เม ทำไว้สำหรับของเราเอง ถ้าใครมาหาก็อาจจะมี
อ๋อ
นะ
อืม
มีมากมีน้อยบางคนมาขอ ถ้าขอมากไม่มี ถ้าขอน้อยๆมี
อืม
นี่เขามาขอก็ให้เขามาซื้อก็ขาย
อืมดีจังเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณยายมากนะคะที่มาให้ความรู้กับหนูในวันนี้ได้ความรู้เยอะเลย
อืมอืม อืม
ไว้หนูจะไปปรับใช้ในที่บ้านบ้างนะคะ
อืม
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ไปเถอะ
เออ
ทำได้
ฐานเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านสวนยายทองดี จากที่ได้เข้าไปคุยกับคุณยายทำให้จ๋าเข้าใจเลยค่ะว่า ฐานเรียนรู้นี้ได้เดินตามรอยเท้าพ่อหลวงอย่างแท้จริง โดยทำการเกษตรผสมผสาน แบ่งพื้นที่อย่างเหมาะสม มีบ่อเลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงเป็ดแบบอินทรีย์ ปลูกพืชผักสวนครัว และไม้ผลหลายชนิด แปรรูปผลไม้ เช่น มะม่วงกวน กล้วยฉาบ สกัดน้ำมันมะพร้าว ทำน้ำปลา จักสานผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ เช่น หมวก พัด กระบุง กระด้ง ตะกร้า จักสานงอบ ทำปุ๋ยน้ำชีวภาพ และปุ๋ยหมัก เผาถ่านไว้ใช้เอง ติดตั้งพลังงานแผงโซลาร์เซลล์ มีกิจกรรมเรียนรู้การดำนา เกี่ยวข้าว สีข้าวไว้บริโภคเองในครัวเรือนและจำหน่าย ขยายเมล็ดพันธุ์ผักหลากชนิด นำผักตบชวาและหยวกกล้วยเป็นอาหารไก่ ยายทองดีบอกค่ะว่า ดีใจและภูมิใจที่ได้ถ่ายทอดความรู้ภูมิปัญญาต่างๆ ให้กับคณะที่มาเรียนรู้และศึกษาดูงานที่บ้านค่ะ ฐานเรียนรู้การจักสานงานไม้ไผ่ มีกิจกรรมเรียนรู้การจักสานกุ้ง ปลาตะเพียน ชะลอมจากไม้ไผ่ ซึ่งฐานเรียนรู้นี้จะมีคณะต่างๆเข้ามาเรียนรู้ ศึกษาดูงานเป็นประจำ และได้รับเชิญเป็นวิทยากรถ่ายทอดภูมิปัญญาให้กับบุคคลที่สนใจ ฐานเรียนรู้การทำเรือกระแชงจำลอง มีกิจกรรมสาธิตทำเรือกระแชงจำลอง และการทำเฟอร์นิเจอร์ไม้สัก ฐานเรียนรู้การปลูกเมลอน มีกิจกรรมเรียนรู้การปลูกเมลอน จากที่จ๋าได้เข้ามาสอบถามข้อมูลจากน้าผู้ใหญ่ และผู้นำชุมชนในหมู่บ้าน ทำให้จ๋าทราบข้อมูลต่างๆภายในหมู่บ้าน ซึ่งมีกิจกรรมที่เป็นรูปธรรมดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง สร้างความมั่นคงทางอาหาร ปลูกพืชผักสวนครัวกันทุกครัวเรือน และผู้นำชุมชน กลุ่ม องค์กร สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผัก ต้นกล้าผักให้กับครัวเรือนนำไปปลูก ในชุมชนใช้พื้นที่สาธารณประโยชน์ปลูกป่า และพืชผักสวนครัวหลากหลายชนิด เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และมีแปลงนาสาธิต ปลูกข้าวหอมปทุม นำข้าวเปลือกไปสี ณ โรงสีชุมชน และมอบข้าวสารให้กับผู้ด้อยโอกาส จิตอาสาที่มาช่วยงาน และผู้ร่วมกิจกรรมต่างๆในชุมชน มีการเลี้ยงสัตว์เป็นอาหาร และหาจากแหล่งธรรมชาติ มีการแปรรูปอาหาร และของใช้ในครัวเรือน สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน มีการบริหารจัดการขยะ คัดแยกขยะ นำกลับมาใช้ซ้ำ ทำกระถางจากยางรถยนต์ ทำปุ๋ยหมัก จัดบริเวณบ้านให้สะอาด เป็นระเบียบ รณรงค์ให้ใช้กระเป๋าผ้าแทนถุงพลาสติก สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม บ้านกระแชงใต้เป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้า ปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาทุกวันพระ อนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นของชุมชน เช่น ตักบาตรพระร้อย ประเพณีสงกรานต์ เข้าพรรษา ร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน และภายในตำบลอยู่เป็นประจำ ด้านระบบโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องน้ำอุปโภคบริโภค บ้านกระแชงใต้มีน้ำประปาใช้ครบทุกครัวเรือน และมีแหล่งน้ำธรรมชาติ คือแม่น้ำน้อย ลำคลองกระแชงใต้ บ่อน้ำขุดเอง และยังมีโรงน้ำดื่มในชุมชนไว้บริการประชาชน ด้านสุขภาพอนามัย ในหมู่บ้านมีทีมงานอสม.คอยดูแลเอาใจใส่ด้านสุขภาพของคนในหมู่บ้านอยู่เป็นประจำ ด้านการพัฒนาคนในชุมชน นำศักยภาพของคนในชุมชนมาพัฒนาหมู่บ้าน มีการถ่ายทอดภูมิปัญญาให้กับเยาวชน ด้านการบริหารจัดการ การจัดระบบฐานข้อมูล บ้านกระแชงใต้จัดประชุมทุกวันที่ 9 ของเดือน เพื่อติดตามการดำเนินงานของหมู่บ้านที่ศูนย์เรียนรู้ จัดทำและเก็บเอกสารข้อมูลอย่างเป็นระบบ มีบอร์ดประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่ศูนย์ และประชาสัมพันธ์ทางกลุ่มไลน์และเพจเฟซบุ๊ก การจัดทำแผนชุมชน ประชาชนร่วมกันวิเคราะห์ปัญหา กำหนดแนวทางร่วมกัน ทบทวนการจัดทำแผนชุมชน และบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆด้านงบประมาณ การจัดสวัสดิการชุมชน ในชุมชนได้สนับสนุนเงินทุนการศึกษาให้กับเด็กเยาวชน และมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับผู้ด้อยโอกาส ผู้ป่วย ผู้สูงอายุเป็นประจำทุกปี ผลิตหน้ากากผ้า และจัดตั้งโรงทานทำอาหารกลางวันมอบให้กับประชาชนในช่วงโควิด ด้านยาเสพติด ผู้นำและคนในชุมชนช่วยกันเฝ้าระวัง ป้องกันปัญหาด้านยาเสพติด และมีการจัดแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด ด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพิ่มมูลค่าและพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนให้หลากหลายรูปแบบ เพื่อเป็นของฝากของที่ระลึกสำหรับคณะที่มาศึกษาดูงาน ด้านการอนุรักษ์และสืบสานวิถีชุมชน นำเสน่ห์ของวิถีชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่นต่างๆ มาสร้างคุณค่า ต่อยอดเป็นกิจกรรมสาธิต และมีโฮมสเตย์ไว้บริการนักท่องเที่ยวที่มาเยือนให้เกิดความประทับใจ บ้านกระแชงใต้ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดนิทรรศการ และประชาสัมพันธ์กิจกรรมท่องเที่ยว ในงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก ในปี 2561 การถ่ายทอดความรู้ด้านการบริหารจัดการและภูมิปัญญา มีคณะศึกษาดูงานเข้ามาเรียนรู้ตามฐานการเรียนรู้ และมีสื่อต่างๆ ได้มาถ่ายทำรายการด้านภูมิปัญญา กิจกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยว และถ่ายทำโครงการสืบสาน รักษา ต่อยอดศาสตร์พระราชา สู่การท่องเที่ยวบวรออนทัวร์
นี่คือแปลงนาสาธิตของชุมชนเราที่ทำแล้วปลอดสารพิษแล้วก็นำไปสีที่โรงสีชุมชน แล้วเอามาแจกผู้ด้อยโอกาส จากที่หมู่บ้านของเราได้น้อมนำแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาดำรงชีวิต จนสามารถเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ของอำเภอ และได้รางวัล บ้านสวยเมืองสุขระดับจังหวัด และรางวัลชมเชยระดับภาค เป็นสิ่งที่บ้านกระแชงใต้เราภูมิใจมากค่ะ